สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ มันจะเป็นคลิป deck profile นะคะ ของเมกานะคะ ภาค V สายกิราฟ้า reverse นั่นเองอ่ะยกขึ้นมาเลย นี่เป็นตัว reverse นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในตัว mechanic การเล่นของ deck reverse เนี่ยเล่นยังไงนะคะ แล้วก็ใส่อะไรลงไปใน deck บ้างที่ต้องบอกเลยว่า deck reverse เนี่ยเป็น deck ที่เป็น Mega Colony นะคะ ย้ำนะคะว่าเป็น Mega Colony สายเดียวที่รู้สึกว่ามี power และมี wave มีลูกเล่นโอเคอะ่ะ มันดูโอเคนะคะ มาก ๆ เลยที่สุดแหละในเมกาเรื่อง power เนี่ย ถ้าเทียบกับ Machining power สูงจริงนะ แต่ไม่มี wave แต่อันเนี่ยมี wave ได้นะคะ แล้วก็เสถียรกว่าด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวของกีราฟ้าเนี่ย ใส่อะไรมาบ้างนั่นเองนะคะ งั้นเราก็มาเริ่มกันที่เกรดสามก่อนเลยนะคะ บังคับนะคะ เป็นตัวของกีราฟ้าเกรดสามนะคะ แล้วก็มีร่างนี้สี่ใบนะคะ ก็คือ Evil Armor General กีราฟ้าธรรมดานั่นเอง อ่ะ กีราฟ้าธรรมดานี่มีเทคบอกว่า auto vanguard นะคะ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard blast หนึ่งนำ rear guard ของเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul นะคะ คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเองสองใบ call ลงช่อง rear guard นะคะ ในสภาพ rest unit เหล่านั้นไม่สามารถ stand ได้ใน stand phase auto ไม่เกิดด้วยนะคะ แล้วก็ continue vanguard นะคะ ใน turn คุณ unit นี้บวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่ นะคะ มีชื่อกิราฟ้าใน soul ที่มีเกรดแตกต่างกันนะคะ ถ้ามี สอง ใบหรือมากกว่า และ vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามตัวนี้บวกอ่า ไม่ใช่บวกหนึ่งคีจะปรับคีย์พื้นฐานเป็นสองนั่นเอง อ่าแล้วก็มาที่ตัวนี้เลย กีราฟ้า reverse นั่นเองอ่าขยับขึ้นไปนิดหนึ่งเดี๋ยวมีตัวพิเศษอีกตัวหนึ่งกีราฟ้า reverse มีความสามารถนะคะ auto van หนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard counter blast หนึ่งคู่แข่งเลือกการ์ดจากบนมือตัวเองหนึ่งใบนะคะ หรือมากกว่า call ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest ความสามารถ auto ของการ์ดนั้นจะไม่ทำงานนะคะ จากการ call ความสามารถนี้ แล้วก็ ความสามารถถัดไปนะคะ หลังจากนั้นถ้าจำนวนการ์ดที่ถูก call นะคะ มีจำนวนน้อยกว่าการ์ดเกรดสามที่มีคำว่ากีราฟ้าในชื่อการ์ดใน soul ของเราเนี่ยแหละ ล็อก rear guard ของเราหนึ่งใบเป็นค่า cost นะคะ เพื่อ stand unit นี้นั่นเองอ่าแล้วก็ auto rear guard ใน turn คุณเมื่อ rear guard ของคู่แข่งลงสนาม นะคะ ล็อก rear guard ของคุณหนึ่งใบ unit แถวหน้า ได้พลังเพิ่มขึ้น หมื่นห้าพัน จนจบ turn อ่า เกรดสามใบถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวของอสุรกายขนาบโจมตี Intrusizer ใบนี้ก็เอามาเป็นปั่น wave มาแหละ เทคอยู่ใน drop zone เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard เกรดสามหรือสูงกว่าของเรานะคะทำการโจมตีและมีการ damage โดนไปแล้วอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น rear ออกก่อนสองข้างแล้วค่อย van ตีก็ได้ blast หนึ่ง call การ์ดไปยังช่อง rear guard นะคะความสามารถ auto rear guard เมื่อลงสนามอีกอันหนึ่ง soul blast หนึ่งไปค่า cost เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบ stand unit นั้น และ unit นี้ power บวกหมื่นจนจบ turn อ่ะทุกคนมันมีประเด็นเยอะมากเจ้าตัวนี้ stand unit นั้นและ unit นี้บวกหมื่นมันบอกว่า ในกรณีที่สมมุติตัวนี้เป็น van อันนี้ลงมา ลงมาปุ๊บ soul blast อะไรเสร็จเรียบร้อย stand unit นั้นอ่ะ unit นั้นถูก stand และ และ unit นี้บวกหมื่นตัวนี้ไม่บวกหมื่นเป็นตัวเองนะคะที่บวกหมื่น อย่างงความสามารถกันนะอ่ะ นี่จะเป็นเกรดสามทั้งหมดของพี่ย่าค่ะสิบใบ มาที่เกรดสองกันดีกว่า เกรดสองเราก็จะต้องมีการดูดกิราฟ้าเข้า soul เพื่อเพิ่มชื่อให้นะคะ ก็จะเป็นอสุรกายหอก ทะลวงเมกาลาลาเลนเซอร์ มีความสามารถ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard บวก สองพัน ตามจำนวน rear guard ที่อยู่ในสภาพ rest ของคู่แข่งทุกๆหนึ่งใบ และค่า cost ค่ะนำ rear guard ของเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul ทั้ง turn ค่ะ คู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้ ใบถัดมา Elite Mutant กีราฟ้าใบนี้เป็นกีราฟ้าเกรดสองเป็นตัวตีแดงแล้วก็ตัวเก่งด้วยนะคะ ตามจำนวน rear ในสภาพ rest คู่แข่งถ้ามีเยอะก็จะเก่งมาก บอกว่า auto van rear หนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อ unit นี้โจมตี blast หนึ่ง power จะบวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดนะคะ rear guard นะ ที่อยู่ในสภาพ rest ของคู่แข่งจนจบ turn และถ้ามี stand หนึ่งใบหรือต่ำกว่า unit นี้จะได้จั่วหนึ่งนะคะ Continue rear rear guard ของคู่แข่งทั้งหมดที่อยู่ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้ ไม่สามารถ intercept และเคลื่อนย้ายไปช่อง rear guard ช่องอื่นได้ และใบถัดมาค่ะใบนี้เป็นตัวที่ทำให้กิราฟ้าเราเก่งมาก นักต่อสู้เมกาโคโลนีเอสนะคะ มีความสามารถ auto เมื่อลงสนามช่อง rear soul blast หนึ่งใบค่า cost คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเองหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ในสภาพ rest และคู่แข่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ และ unit ที่ถูก call ไม่สามารถ stand ได้ใน stand phase ถัดไปของแข่งความสามารถ auto ก็จะไม่ทำงานเช่นเดียวกัน Active Drop Zone Active Drop Zone หนึ่งครั้งต่อ turn ถ้าคู่แข่งไม่มี unit ที่ stand อยู่เลย ทิ้งมือหนึ่งใบนะคะ call การ์ดไปช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่และ soul charge หนึ่งนั่นเองอ่า นี่จะเป็นเกรดสองพี่ยาทั้งหมดนะคะสิบเอ็ดใบ ตามมาที่เกรดหนึ่งกันดีกว่า เกรดหนึ่งเราก็จะเริ่มที่ตัวของปูป้า ปูป้า Mutant กิราฟ้า เมื่อลงสนามช่อง van ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบค้นหาการ์ด ที่มีชื่อกิราฟ้าเกรดเดียวกับที่ทิ้งนะคะ เอาขึ้นมือแล้วก็สลับกองการ์ด อีกเทคหนึ่ง auto cost soul blast ของ unit นี้จะลดลงอ่ะอ่าจะลดลงตามจำนวน rear guard ที่อยู่ในสภาพ rest ของคู่แข่งในแถวตั้งเดียวกันทุกๆหนึ่งใบนะคะ ถ้า rest สองเราก็ไม่ต้อง soul blast เพราะค่า cost คือการ soul blast สองเพื่อจั่วหนึ่งนั่นเอง เกรดหนึ่งมาถัดมา เบนเนตบิสเตอร์นะคะใบนี้เก่งมาก เอามาแห่ต้นเกมได้ถ้าขึ้นนี่คือตีมากต่อ boost แห่เลย auto rear guard แถวหลังเมื่อจบ turn คุณ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ที่ stand อยู่ คุณสามารถนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือได้จากนั้น ถ้าคุณนำกลับขึ้นมือ และการ์ดบนมือเรามีหกใบหรือต่ำกว่า soul blast หนึ่งเพื่อจั่วได้ Auto เมื่อเข้าสู่ช่องการ์ดนะคะ ถ้า vanguard คู่แข่ง rest อยู่ soul blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ rest unit นั้นและ unit นั้นไม่สามารถ stand ได้จนจบ turn แล้วก็ใบไหนแดมของเรา สามัญเก่งมากของเมกา อสูรกายอาสุภาพบุรุษอสูรกาย High Class Mod นะคะ คอนใน drop zone และกองการ์ดนะคะ เอ้ยไม่ใช่ใน drop zone ในกองการ์ดนะคะ และ soul การ์ดไปนี้จะถือว่าเป็นเกรดสาม Active Rear Guard cost คือ rest ตัวนี้นะคะนำ normal unit จาก drop zone หนึ่งใบกลับไปใต้กองการ์ด และทำการ counter charge เลือก rear guard ของแข่งหนึ่งใบไม่สามารถ intercept ได้นะคะ จนจบ turn แล้วก็ความสามารถนี้ใช้ได้นะคะ เพียงการ์ดที่ชื่อเหมือนกับมันนะคะ เพียงหนึ่งครั้งต่อ turn ต่อให้มี สอง ตัวใน turn นั้นก็กดได้แค่ตัวเดียว เพราะมันบอกว่าใช้ได้ในตัวที่ชื่อเหมือนมันอะแค่ครั้งเดียวใน turn นั้นนั่นเอง ไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อ turn เหมือนพวกอ่า เทคอื่นๆที่เป็นหนึ่งครั้งต่อ turn เนอะอย่างเจ้าตัวเนี้ย ถ้าอันนี้หนึ่งครั้งต่อ turn อะมีหลายตัวก็กดได้ เอาง่ายๆกรอบชมพูมีกี่ตัวกดได้หมด แต่กดได้ครั้งเดียวต่อ turn ถ้าไม่มีกรอบชมพูเหมือนเจ้าตัวเนี้ย แล้วมันระบุแบบเนี้ยว่า ชื่อเหมือนกันเนี่ยจะได้แค่ครั้งเดียวต่อ turn คือ มันจะได้ครั้งเดียวจริงๆ ไม่ว่ามีกี่ตัวก็ครั้งเดียว มันจะไม่เหมือนกรอบชมพูนั่นเอง มาที่ trigger กัน trigger แล้วก็จะมี Critical Trigger นะคะสี่ใบ Sharpnail Scorpio นะคะ แล้วก็มีคีอีกสามใบค่ะ Jewel Flasher นั่นเอง มีคีอีกสองใบอสุรกายกระสุนกรรไกร Bomb Scissor นะคะ อีกสองใบ Draw Trigger ที่เป็น พี จี สองใบนะคะ Paralyze Madonna Draw Trigger ธรรมดาหนึ่งใบ Unfluster Dapter Heal Trigger ธรรมดาสองใบนะคะ หน่วยต่อสู้พยาบาลแลมพีและ Heal Trigger มี skill สองใบนะคะ อสุรกาย ปีกประกายควีนอาเกรียนั่นเองก็จะเป็นคิทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยสี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า คีเก้า ดอสาม heal สี่นะคะ ตามนี้ แล้วก็ตัวเริ่มหนึ่งใบด้วยนะคะ เป็นตัวของอสุรกายไวยาวาเล็กตัสนะคะ ก็เป็นตัวเริ่มนี้เนาะอย่าลืมใส่ตัวเริ่ม ส่วน Protect ก็เป็น Protect หนึ่งจะดีที่สุดแล้วก็ Quick Shield ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck กีราฟ้ากันเลยดีกว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาในการเล่นเลย เข้าสู่ที่วิธีการเล่นของ deck กันเลยดีกว่า พี่ย่าขออนุญาตเซตมือไว้นะคะ แบบนี้จะได้ง่ายต่อการอธิบายด้วยเพราะเป็นภาค V ไม่มีหลายๆ แล้วก็สลับกองให้อยู่ในลักษณะการสุ่มนั่นเอง แล้วก็ขอเป็นฝั่งเริ่มก่อนเพื่อให้ความสมบูรณ์ที่สุดนะคะ ในการทำ skill เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ ไม่ต้องทิ้งไรนะคะ ไล่เป็นเจ้าตัวนี้เลย จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น skill ค่ะ มาลงสนามช่อง vanguard ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบทิ้งเจ้าใบนี้ไปเลยเกรดสองบังเอิญจั่วได้นี้ถือว่าโชคดีมาก จากนั้น search การ์ดที่มีคำว่ากิราฟ้าเกรดเดียวกับที่ทิ้งหนึ่งใบขึ้นมือ พี่ยะก็จะ search เป็นกิราฟ้าเกรดสองนะคะ ขึ้นมือนั่นเอง อ่ะ แล้วก็ผ่าน turn มาเลย ก็รับ dam คู่แข่งมาค่ะ คีพลัง มันก็น่าจะไม่เข้าแล้วก็ turn จั่วพอ แล้วก็ ride เป็นเกรดสองตามนี้เลยนะคะ ข้อ ข้อ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแบบนี้เพื่อแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา เพราะว่าตัวนี้บิดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่แล้วมันเราไม่บิดอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราบิดตัวนี้ไปมันจะไม่ไม่ดีใช่ไหม แล้วก็ทำเทคตัวนี้ได้นะคะ drop zone ถ้าคู่แข่งไม่มี unit ที่ stand อยู่ ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบค่ะพยาทิ้งคีแล้วก็โดดตัวเองลงช่อง rear แล้วก็ soul charge หนึ่งอ่ะชาร์จเป็น draw trigger นั่นเองนะคะ แล้วก็ทำความสามารถได้คู่แข่งนะคะ soul blast หนึ่งคู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเอง call ลงมาแล้วก็จั่วคืน rest อะไรก็เรียบร้อยนะคะอ่ะแล้วก็ตามนี้เลย van ตี skill blast หนึ่งค่ะ บวกห้าพันตาม nearest อันนี้มีหนึ่งใบแน่ๆบวกห้าพันเพราะว่า skill ของตัวนี้เนาะแล้วก็จั่วหนึ่งอ่ะแล้วก็ได้เช็คเป็นดอแล้วก็พลังข้างเอาก็ได้ แล้วก็จั่วหนึ่งอ่าแล้วอันนี้โจมตีสองหมื่นเจ็ดนะคะ ตามนี้อ่ะ turn หน้าเราก็มีหงาย dam ซึ่งไม่ต้องกลัวอะไร จบ turn เช็คค่ะไม่มี unit stand เด้งครึ่งมือ มือเกินหกจั่วไม่ได้เนาะคู่แข่งตีรับหนึ่ง dam ไม่มีอะไร intercept ปากาศอะไรนี้ก็ว่าไปนะคะ stand จั่วการ์ดหนึ่งใบ turn ของเราค่ะ เรา ride ตัวนี้ก่อนเท่านั้น Evil Armor General Giraffa Protect One เราเริ่มก่อนไม่สามารถบวกขีได้ไม่เป็นไร จากนั้น skill ของเจ้าใบนี้นะคะ ทิ้งมือหนึ่งพยายามทิ้งเป็นขีค่ะ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ที่ stand อยู่ก็จะโดดมาได้นะคะอ่ะแล้วก็ soul charge หนึ่งชาร์จเป็นกีราฟ้าว้าว ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ skill ค่ะ soul blast ตัวเริ่มออกไปเพราะมันไม่ติดกีราฟ้าเนาะให้คู่แข่ง call เลยก็เรียบร้อยลงมา stand ไม่ได้ auto ไม่เกิดก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ tap เจ้าใบนี้เลย เก็บ normal หนึ่งใบ เราจะเก็บตัวเริ่มก็ได้ เพราะว่าตัวนี้อยู่ใน drop เราสามารถทำได้อีกหนึ่งรอบแล้วแต่เรานะคะ อ่ะพี่ยาเก็บ เพื่อที่จะหงายหนึ่ง dam นะคะอ่ะแล้วก็ขอนี่ไป ขอนี่ลงหลัง van นะคะ มือมีแบบนี้ แล้วเราก็มา battle ได้เลย อืมที่เราควรทำก็คือ เอาเจ้าใบนี้ออกก่อนเพื่อที่จะให้เจ้าตัวนี้ดูดจริงๆมันมีอยู่แล้วเราจะเก็บไปก็ได้หรือจะดูดตัวนี้ก็ได้เพราะว่ามันมีตัวนี้ใน soul นั่นเอง เราจะได้วนได้เนาะถ้าเป็นพี่ยาพี่ยาก็จะเอาตัวนี้ออกก่อนก็ได้อ่ะเป็นเก้าพันใส่อะไรแล้วแต่เราหรือถ้าเรากลัวไม่เข้าไอ้เจ้านี่ก็มา boost นี่ก็ได้นะคะ จะได้เป็นแบบนี้อ่ะเป็นสิบเจ็ดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เอา van ตี skill blast หนึ่ง rear guard หนึ่งใบเข้าสู่ soul ดูดตัวนี้เข้ามานะคะ แล้วคู่แข่งก็ call มือลงมาในสภาพ rest สองใบนะคะ turn ถัดไป stand ไม่ได้ auto ไม่เกิดอะไรแค่ก็ให้เรียบร้อย แล้วก็หลังจากนั้นจะมี skill หลังจากที่อีกฝั่งเป็นเกรดสามแล้ว ซึ่งตอนนี้ยังทำไม่ได้ ก็ไม่มีอะไรก็ปล่อยผ่านไป เพิ่ม twin ได้อย่างเดียวนะคะอ่ะแล้วก็เจ้าตัวนี้จะได้ call ลงมาในสภาพ rest หนึ่งใบใช่ไหมตัวนี้อีกสองเป็นสามเนี่ยเวลาตัวนี้ตีจะบวกหมื่นห้านั่นเองในเช็คไม่มี second check ไม่มี แล้วก็ข้างนี้ตีค่ะ มีสามใบเหมือนที่บอกเมื่อกี้ blast หนึ่งบวกหมื่นห้า stand หนึ่งหรือต่ำกว่าจั่วหนึ่งค่ะอาจั่วเกรดสาม ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองมือแบบนี้ จบ turn เด้งขึ้นมือค่ะ มือเกินเจ็ด soul blast จั่วไม่ได้อ่ะมือเกินหกเนาะ แล้วเราก็ต้องเข้าสู่กระบวนการรับ dam แล้วก็ต้องการด้วยอ่ะคีพลัง van คีพลัง van นะคะ การ์ดบ้างนะคะ อากาศห้าพัน อ่าตัวนี้การ์ดอ่ะมาการ์ด พี จี ทิ้งมือหนึ่งทิ้งอะไรดี อืม กีราฟ้าเหรอ มันเพิ่งมีแค่สองใบเองอ่ะเราเล่นจริงๆอ่ะเราเล่นกีราฟ้า reverse เลยก็ได้เนาะ ทิ้งตัวนี้ไปเลยก็ได้อ่ะ พอ แล้วก็ stand ค่ะ จบการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ทำการ ride ค่ะหยิบ protect เป็นกีราฟ้า reverse ทำการ ride กีราฟ้า reverse มาแล้วเราก็จะทำการ tap เจ้าตัวนี้ไปก่อนเลย เพราะว่ามันจะได้มีผลต่อเนื่องจาก skill การล็อกของ vanguard นะคะเราก็จะเก็บหนึ่งใบกลับใต้กองค่ะ เก็บกีราฟ้า reverse กับไอกีราฟ้าธรรมดากลับก็ได้ เลือกหนึ่งใบของคู่แข่งค่ะ ห้ามเสร็จนะคะ แล้วก็หงายหนึ่ง damage อ่ะจากนั้นก็ skill ค่ะ ทิ้งมือหนึ่งใบของเกรดสองเลยปุ๊บโดดลงมาลงช่องว่างนะคะ แล้วก็ soul charge หนึ่ง อ่ะและหลังจากนั้นนะคะ soul blast ค่ะ คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเองหนึ่งใบ call ลงมาในสภาพ rest turn ถัดไป stand ไม่ได้ auto ไม่เกิดแล้วก็จั่วหนึ่ง skill กิราฟ้าทำงานต่อค่ะ ล็อก unit ของเราหนึ่งใบค่ะ เมื่อ rear guard ของคู่แข่งลงสนาม แถวหน้าบวกห้าพัน นี่เลยเห็นไหมมันจะเป็น combo แบบนี้ อ่ะแล้วหลังจากนั้นเรามีอีกนะคะ ตัวนี้ได้อีกหนึ่งรอบ ถ้าเราทิ้งมือหนึ่งอ่ะทิ้งเป็น heal trigger ก็ได้ แล้วก็โดดมาลงมา soul charge หนึ่ง จากนั้นค่ะ soul blast ออกหนึ่งใบ soul blast ไปนี้ก็ได้ คู่แข่งทำอีกหนึ่งรอบค่ะ อ่ะแล้วก็ call ลงมาในภาพ rest auto ไม่เกิด turn ถัดไป stand ไม่ได้แล้วก็จั่วคืน skill คิราฟ้าล็อกค่ะ แถวหน้าบวกอีกหมื่นห้า ปึ๊บ อันนี้จะเป็นสามหมื่นที่ย่าวางสามหมื่นแบบนี้แล้วกัน ปึ๊บ มันหมื่นห้าสองรอบเนาะ แบบนี้ก็ได้อ่ะ สมมติเป็นแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว ลงเจ้านี่ลงไป soul blast หนึ่งจั่ว เพราะว่าถ้ามีแถวหลัง rest อยู่แล้วก็จะได้แค่ soul เดียวนะคะอ่ะ soul เกรดสองจั่วหนึ่ง หรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะเพราะจบ turn เอาขึ้นมือ มันก็จริงๆมันได้มือฟรีทั้งคู่แหละ แต่ว่าเราไม่รู้ไงว่าเราจะลุกหรือจะได้ draw ไหม เพราะนั้นเป็นตัวนี้กว่าจั่วหนึ่ง โอเค มือมีสามใบ สี่ห้าหก อาจจะได้เจ็ดแปดด้วยนะคะ ตามที่เราลุกได้อย่างนี้อ่ะขอเช็คกิราฟ้าใน soul ก่อน มีสองใบตามนี้ โอเค เรียบร้อย มา battle เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราต้องบอกว่าไม่มี rear guard ใน drop zone ที่ปั่น wave ได้ แล้วก็เอา van โขกไปเลยค่ะ โดยที่ boost ไปเลยก็ได้ จะเป็นสองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่นนะคะ เมื่อโจมตี vanguard blast หนึ่งค่ะ คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเองนะคะหนึ่งใบหรือมากกว่า call ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest ความสามารถ auto ไม่ทำงาน และถ้ากอถ้า call น้อยกว่าชื่อกิราฟ้าใน soul นะคะ ตัวนี้จะ stand ล็อก rear เพื่อ stand นะคะอ่ะ สมมติว่าคู่แข่ง call มา สองใบ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะการ์ดไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าเราดึงมือเข้ามาหนึ่งสองแล้ว อ่ะสองใบ แล้วก็เราเขาจะจั่วอะไรไม่รู้ถ้ามันเป็นของการ์ดไม่ได้เพราะเราดันเขาไปเยอะเหมือนกันเพราะตอนเกรดสามเราก็ขู่เขาไปเยอะมากในการ call มืออะไรอย่างนี้เนาะซึ่งถ้ามันฟาร์มไม่ทัน เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลย skill ค่ะ ล็อก และ stand ได้เลย อยู่นะสิบสองยี่สิบสองสองสี่สองอันนี้คือลุกแล้วเพราะมันล็อกเพื่อลุกถ้า call น้อยกว่าสองใบที่เรามีอ่ะ แล้วก็คู่แข่ง พี จี ก็ twin drive check ไม่มี second check ไม่มี แล้วก็เอาตัวนี้ฟาดต่อเลยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นสี่หมื่นสองเท่าเดิม twin drive ไม่มี ไม่มีโอ้กีฬาฟ้าบานเลย <laughs> แล้วก็ตัวนี้ตี แล้วก็ blast หนึ่งค่ะ คู่แข่งก็จะบวก ห้าพัน ตาม rear ที่อยู่สภาพ rest จริงๆอ่ะมี หนึ่ง สอง แน่นอน สาม สี่ นะคะ ไม่รวมเบอร์อื่น ไม่รวม Accel เนาะสมมุติมี สี่ ตัวบวก สองหมื่น อ่ะ สมมุติบวก สองหมื่น ก็วางไป สองหมื่น ก็จะเป็นตัวนี้ตีทั้งหมด อ่า ยี่สิบเก้า สามเก้า สี่เก้า ห้าสิบเก้า จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยถ้ามี stand หนึ่งหรือต่ำกว่า ข้างนี้โจมตีค่ะ ก็จะเป็น ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า ประมาณนี้นะคะ สี่ wave จบ turn ค่ะ unlock ปังปัง ปัง แล้วก็ไม่มีอะไรเด้งขึ้นมือเพราะมันอยู่ในมือเนาะ ค่ะซึ่งมือเขาก็จะหดหายไปเยอะมากๆเลยพอสมควรอ่ะแล้วก็มารับ dam ถ้าเรารอดไม่มีอะไร แล้วเราก็ต้องปาการ์ดนะคะ มีการ์ดอะไรเราขัดตามนั้นเลย ทิ้งมือหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ตัวเนี้ยปาได้ soul blast หนึ่ง van คู่แข่ง rest นะคะ ทิ้งมือหนึ่งใบก็ทิ้งอันนี้ไปเลย ตามนี้นะคะเสพทิ้งได้เสพทิ้งได้แล้วแต่เราตามนี้อ่ะ stand ค่ะจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ทำการ ride กิราฟ้า reverse ค่ะ หยิบ protect ขึ้นมา ตามนี้ และหลังจากนั้น เหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่พี่ย่าบอก tap ค่ะ เก็บหนึ่งใบกลับไปใต้กอง หงายหนึ่ง damage เลือก unit คู่แข่งหนึ่งใบที่เป็น rear ไม่สามารถ intercept ได้นะคะ ลากตัวนี้ขึ้นหน้าไป แล้วเรามีช่องว่างอยู่นะคะ ทิ้งมือหนึ่งทิ้งกิราฟ้าไปเลย แล้วก็โดดเจ้าตัวนี้ลงมา แล้วก็ถ้าไม่มี rear คู่แข่ง stand ถึงทำได้นะ soul charge หนึ่งโอเค จากนั้น soul blast ออก คู่แข่ง call มือลงมาอ่ะ call มือเสร็จแล้วล็อกค่ะ เรียบร้อยแถวหน้าบวกหมื่นห้าจาก skill ของกีราฟ้าตามนี้ นั่นเอง แล้วก็ call เจ้าใบนี้ลงไปนะคะ หรือถ้าอยากให้มันล็อกแรงอีกเรามีอีกใบหนึ่งใช่ไหม เราสามารถโดดได้นะคะ แต่เราจะต้องทิ้งมือหนึ่งเนาะอ่ะเราก็ทิ้งเป็น protect ไปก็ได้ อืม call ลงมา soul charge หนึ่ง soul blast ขออีกทีหนึ่งอ่ะพอขออีกทีแล้วก็ล็อกใบนี้ไปเลยแถวหน้าบวกอีกหมื่นห้า ตามนี้ ก็จะเป็นสามหมื่น ปึ๊บอ่ะ แล้วก็เอามันออกไปนี่ก็ได้ เราจะได้มีมือเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็หลังจากนี้เราสามารถมีเจ้าใบนี้เราสามารถใช้ได้สูงสุดสาม damage หนึ่ง สอง แล้วก็เรามีกี่ตัวนะ อ่ะมีตัวเดียวก็ใช้ตัวเดียวแล้วใช้ turn นี้แค่สอง damage เท่านั้น แล้วก็เอาข้างนี้ฟาดไปก่อนเลยค่ะ จะเป็นอยู่ที่สามสิบเก้าแล้วแต่เราว่าเขาจะปล่อยไม่ปล่อย ฟาดข้างนี้ต่อก็ได้สามสิบเก้าแล้วแต่ว่าเขาจะปล่อยหรือไม่ปล่อยอีกต่างหากอ่ะ แล้วก็ข้างนี้ตีค่ะปึ๊บ boost ไปเลย skill ค่ะ blast หนึ่ง call ออกมา แล้วมันจะกาดได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ เพราะว่าสามเก้า สามเก้านี่ก็ถือว่าขอ shield เยอะพอสมควรเลยนะคะ สมมติว่ามีการโดน dam จาก van ก็ได้รอบนี้อะล็อกไป สมมติคู่แข่ง call น้อยกว่ากิราฟ้าใน soul เราซึ่งมีสามคู่แข่งต้อง call สี่ถ้า call เท่ากันก็ไม่สามารถที่จะกันตัวนี้ลุกได้อะตัวนี้ลุกมาเลย ล็อกไปแล้วเรียบร้อยอ่ะ twin drive first check คี พี่ยาก็จะอัดที่ข้างนี้ สักข้างใดข้างหนึ่งก็ได้อะ หรือให้ van ก็ได้ แล้วแต่เรา ถ้าพี่ยาให้ van ก็จะเป็นนี้ second check ไม่มี แล้วก็จบการต่อสู้ค่ะ สมมุติ vanguard ทำ damage ได้เนาะ หรือว่าข้างทำได้จริงๆมาคนข้างทำได้เหมือนที่พี่ยาบอกอะ blast หนึ่งออกไปค่ะ โดดมา โดดมาปุ๊บ skill soul blast หนึ่ง อ่ะเกียร์สองออก พอออกเสร็จปุ๊บ ก็เลือกตัวนี้ stand ตัวนี้บวกหมื่นก็จะมีเพียงเท่านี้ นั่นเองอ่า ตามนี้เลย แล้วก็เอาตัวนี้ฟาดไปต่อก็ได้ ก็จะเป็นสิบสอง ยี่สิบสอง สามสอง สี่สอง ห้าหมื่นสอง สอง cri twin drive check ไม่มี second check ไม่มี ตามนี้ ยี่สิบสอง แล้วก็ สามสิบเก้าจบ turn ค่ะ unlock ปึ้ง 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 เด้งขึ้นมือได้ค่ะ มือน้อยกว่าหก soul blast จั่วได้อะ soul blast จั่วอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เรา ประมาณนี้เลยสำหรับการเล่นกีราฟ้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเราที่ลงให้ดูกันในทุกๆ ครั้งเลยนั่นเองนะคะ วันนี้พี่ยาขอตัวลาไปก่อนค่ะ กับ deck profile กีราฟ้ารีเวิร์สนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย